อืม
สองแปดเก้าห้าพศเกิดเนาะ สองแปดวันเกิดแล้วก็เจ็ดศูนย์เจ้าแล้วก็ศูนย์สี่เจ้า
อ๋อ อืม สองแปดเก้าห้า
ฮะเจ็ดศูนย์อายุ
ศูนย์ เจ็ดศูนย์
อายุเจ้า
อ๋ออายุในหลวง
แล้วก็ ฮะศูนย์สี่เลข ประจำตำแหน่งป่ะน่ะเก้าศูนย์สี่แล้วก็เล่นศูนย์สี่
อืมคนหาซื้อนักตอนนี้มันมีแล้วก็ครับ
อาจจะหมดหมดแล้วเจ้า <laughs> หมดละ
หนึ่งคนมามาไหว้นี่ถูกนักเหรอครับ
ถูกถูกนักเจ้า
อืม
ฮะ
ก็โชคขายโชคมันเนี่ยเนาะ
เจ้าแม่นเจ้า
เอาแต่ปีไอ้ช่วงนี้เลขในหลวงกำลังมาแรง
เจ้าเลขในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยมาแรงเจ้า
อืมหมดแผงเลย
หมดแผงเจ้า มันมีขายแล้วค่ะสองแปด
เลขเลขเลขอย่างมาแรงก็
วันที่สิบแปดเนาะ ผมจอง
ประเภทเลยเอามากึ่ง
ไปเนาะ
เจ้า ไปถูกทุกงวดไง
ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ นี่มีก็มีทูบเลขนะครับ
โอ้ยหวานนี่ขายดี แต่ไส้ต้มกันหน่อย
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
แป๊บนึงขอถ่ายรูปนิดนึงครับ เอาห่างมาเลย แป๊บนึงแป๊บนึงครับถ่ายภาพนิ่ง ขอบคุณมากครับ หนึ่งเรื่องครับ
ศรัทธาสาธุชมพุทธบริษัททั้งหลาย วัดสันมะเกียงของเราตั้งอยู่ที่ตำบลสำราญราษฎร์อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ที่วัดสันมะเกียงนั้นเป็นวันเป็นวัดที่เพิ่งจะพัฒนาจาก สำนักสงฆ์ พัฒนาขึ้นมาเป็นวัดที่เป็นพระภิกษุจำพรรษาได้ถูกต้องตาม กฎหมายเถรสมาคม และวัดสันมะเกียงของเรานั้นมีโครงการต่างๆที่พระภิกษุสามเณรช่วยกันทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นโครงการ โคกหนองนาแห่งศรัทธาสวนเกษตรพระธรรม หรือว่าโครงการบริจาคโลงศพเพื่อคนไร้ญาติและ มูลที่องค์กรต่างๆที่จะมาขอรับบริจาคจากวัดของเรา วัดสันมะเกียงของเรานั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ญาติโยม จะได้มากราบไหว้สักการะขอพรก็จะมี พระเจ้าทันใจและหลวงพ่อหยกขาวที่บนพระอุโบสถวิหารของวัดสันมะเกียงและก็ยังมีไอ้ไข่พ่อท่านเทิมที่ทางวัดสระสีมุมท่านได้ถวายให้มาประดิษฐานตั้งไว้ที่วัดสันมะเกียงเพื่อที่จะให้ญาติโยมที่เคารพนับถือ ศรัทธาในไอ้ไข่ได้มาสักการะบูชาโดยไม่ต้องเดินทางไปถึงนครศรีธรรมราชแล้วก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณ สององค์ก็จะมีปางประทานพรหน้าเทพแล้วก็ปางเหยียบราหูอสุรินทราหูเพื่อให้ญาติโยมได้สักการะบูชาที่วัดสันมะเกียงของเราวัดสันมะเกียงนั้นเป็นวัดที่เล็กๆที่กำลังพัฒนาอยู่มีพระภิกษุ จำพรรษาสิบรูปสามเณรยี่สิบสองรูปกิจกรรมต่างๆที่ทางวัดเราก็ที่จะโดดเด่นที่เป็นหลักก็คือการทำสวนเกษตรในในชื่อโคกหนองนาแห่งศรัทธาที่นำผลผลิต ออกผลผลิตต่างๆเนี่ยเอามาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบทาง ไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่ามีฐานะยากจนหน่วยงานองค์กรต่างๆได้นำเมล็ดพันธุ์มาบริจาคมาถวาย และพระภิกษุสามเณรเราก็ทำการปลูกปลูกผักและนำผลผลิตต่างๆนั้นมาช่วยเหลือสังคมอีกทางหนึ่งก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วก็หวังว่าจะได้รับความอนุเคราะห์และช่วยเหลือกับทางวัดเรา ตลอดไป
เอ๊ะท่านพูดถึงว่าการเข้ามาในในเนี้ยเรายังมีมาตรการที่จะให้ญาติโยมยังสวมหน้ากากไหมเพราะตอนนี้ก็ตามแล้วแต่
ติดต่อเบอร์โทร
แต่ละบุคคลไงครับ
ตอนนี้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า มันเริ่มกระเพื่อมขึ้น อีกระดับหนึ่ง การเข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดสันมะเกียงของเราเนี่ยเราจะมีจุดคัดกรองและก็รณรงค์ให้ญาติโยมเนี่ยเว้นระยะห่างในการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วก็พก เราจะมีเจลแอลกอฮอล์ประจำจุดต่างๆให้ญาติโยมได้ทำความสะอาด เพื่อรักษาสุขภาพรักษาความปลอดภัยของญาติโยมศรัทธาที่มา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดสันมะเกียงของเรา
นะครับเนาะ ครับไม่เบื่อก็มีไอ้ไข่ให้บูชาเนาะ แล้วก็